ตามใจก็เขาขำๆเขาไม่คิดอะไรเขาชิวๆไงเขาก็จะแบบว่าโอเคเวลาใครขอเซลฟี่ถามกินอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาก็รายงาน
ผมก็กดเข้าไปใน
หมดทุกอย่าง
X แล้วก็กดกล้องแล้วก็ถ่าย
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ครับผมชอนชีวิตการครับ
ผมดีแลนด์เดโชชัยครับ
ครับผม ตอนนี้นะครับเราสองคนกำลังจะมีผลงานเรื่องศึกวันชิงใจนะครับเป็น Original BLGL นะครับเป็นครั้งแรกของ CS7 HD ครับที่เป็น Original นะ ครับก็เอาจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นแหละครับแล้วก็เราก็เขินเนาะเพราะว่าเราก็โตขึ้นเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็แต่ว่าจริงๆมันก็ตรงบทโอเคแต่ว่าผมเองอ่ะ อาจจะยังไม่เขินตื่นเต้นมากเท่าน้องเพราะว่าเราตอนเราเข้าช่องมาเรามักจะได้รับบทกับน้องๆเด็กใหม่ที่แบบเพิ่งมาใหม่เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งของผมเหมือนกันเพราะว่านี่ก็จะเป็นเรื่องแรกของน้องเหมือนกัน
ลูกศิษย์ของพี่ชอนในชีวิตจริงด้วย
เออ อ่าอ่าอ่า
ครับ ใช่ครับในชีวิตจริง
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็จะ train เขานะครับทั้ง acting นะแล้วก็เรื่องมวยแน่นอนเพราะศึกวันชิงใจเป็นเรื่องเกี่ยวกับมวย
อืม ครับแล้วก็ฟิตหุ่นแล้วก็ขอคำแนะนำของพี่ชอนด้วย
อืม ใช่ครับใช่
ก็ใช่ครับใช่
ทำไมเหรอครับมันมีเทรนเนอร์ส่วนตัว
เทรนเนอร์ครับ
มันก็ดีไงก็ฟรีถูกไหมเออ
โหรู้สึกว่า จริงๆตอนแรกตื่นเต้นตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มสบายใจเพราะว่าอยู่กับพี่ชอนก็ คือเราแลกเปลี่ยนความรู้หลายอย่างเราเหมือนแบบมีความ deep talk ในหลายๆเรื่องตอนแบบก่อนตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็คุยกันตลอดเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็สบายใจครับแต่ว่าก็ตื่นเต้นเวลาที่เราได้มาเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยคนให้กำลังใจเราดีใจ
ใช่ใช่
คือดีใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ใช่
เอาก็คือตอนเราคุยเรื่องหนัง
อืมอืม
คือเราชอบหนัง taste สไตล์คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับแบบล่าสุดก็ดูมาแฟรงเกนสไตน์แล้วก็
คล้ายๆกันอืม อ่า
Eternity อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
taste ตรงกันเป๊ะเลยอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องถูกคอดีอะไรเงี้ยครับ
คือเราก็รู้สึกว่ามันจริงๆแล้วมันก็สำคัญเหมือนกันนะเรื่องการดูหนังอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราคุยภาษาเดียวกันกับผู้ชายคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติมากแล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจที่น้อง happy อ่ะเนาะเพราะไม่งั้นแบบเราทำงานผมนับในฐานะนักแสดงก่อนแล้วกันเนาะเวลาเราอยู่กองด้วยกันเราเล่นด้วยกันเราทำงานด้วยกันอ่ะพอเราสนิทกันสะดวกกันสบายใจด้วยกันอย่างเงี้ยมันทำให้งานง่ายแล้วก็ราบรื่น ใช่จะเจอใครใช่ไหมอืม
อ่า
ใช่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 ครับผมรู้สึกดีใจแล้วกันที่เป็นน้องอืม
พูดถึงเรื่องนี้บ้างเป็นยังไงคะเรื่องย่อ
เรื่องย่อใช่ไหมครับ ก็จริงๆ เป็นเรื่องของพศวัตแล้วก็โฮมรัน
โฮมแลนด์
นะฮะซึ่งพศวัตเองเนี่ยเขาเป็นนักมวยที่เกษียณและ retire ตัวเองก่อนวัยอันจะควรแล้วกัน เพราะว่าเขาไปมีบางเรื่องบางราวทำให้เขาต้องเกษียณออกมา แล้วโฮมรันเนี่ยเห็นเขาเป็นไอดอลอยู่แล้ว แล้วเขาก็อยากเป็นนักมวยมากๆ ซึ่งเขาก็เก่งอยู่แล้วในเรื่องอะไรเงี้ยเขาเลยมาตื้อขอให้เราไปเป็นโค้ชให้เขานะไปเป็นครูให้เขาก็นั่นแหละครับ เรื่องวุ่นๆหลังจากนั้นมันก็ตามมาเรื่อยๆ
มันมีเขาเรียกอะไรความแปลกใหม่ยังไงสำหรับชอน
สำหรับผมใช่ไหมครับ
เราผ่าน
ผมรู้สึกว่าการที่มันเป็นเอาจริง ๆ แล้วอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าในช่วงหลาย ๆ ปีมาเนี้ยผมว่าอาจจะเกือบ 10 ปีด้วยซ้ำนะที่ Boy Love ของไทยเราอ่ะมันอินเตอร์มาก แล้วมันสร้างความแข็งแรงทาง entertainment ให้บ้านเรามาก ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันใหม่สำหรับผมเองอ่ะคือหนึ่งแหละผมเล่น BL ครั้งแรก 2 มันเป็น original แรกของช่องเหมือนกันนะฮะ มันก็ทำให้เรารับความคาดหวังแหละเพราะทุกคนอ่ะเขาก็happy กับช่อง 7HD อยู่แล้ว เขาก็อยากให้ผลงานออกมาดีแล้วก็perfect ที่สุด ทุกคนก็เอาใจช่วย ผมว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมก็กดดันเหมือนกัน แล้วก็มันใหม่สำหรับผมเหมือนกันอะไรเงี้ยในการที่ปกติเรารับเล่นละครอ่ะเราก็จะโฟกัสที่บทละครของเรา แต่อันเนี้ยมันพอเราโตด้วยแหละเราเป็นพี่โตแล้ว เราค่อนข้าง คนให้ความสนใจเยอะมาก แล้วก็เรากดดันมากในการอยากทำให้มันดี อย่างนี้ละกันที่เป็นครั้งแรกของผมที่ผมรู้สึก
ครับ ก็ตื่นเต้นคือมันไม่ใช่แค่คือมันผลงานแรกเลยแหละคือเป็นแบบอะไรใหม่ๆเป็นครั้งแรกที่เราได้มาแสดงได้เราแบบ
อืมอืม อ่าอ่า เป็นนักแสดง
ใช่เป็นนักแสดงแล้วก็ต้องมาจำบทต้องมาแสดงอะไรเงี้ยคือมันทุกอย่างมันก็ใหม่หมดเลยก็กดดันไหมก็กดดันตัวเองในระดับหนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็พยายามแบบทำให้ดีที่สุดแบบเราก็อยู่กับปัจจุบันไว้แล้วก็ทำตอนนี้ให้ดีที่สุดไปก่อนพยายามไม่กังวลกับอนาคตมากเพราะว่ามันจะมาทำลายเราเนาะ
อืม อืม อ่าใช่ใช่
จะเครียดไปเปล่า
แต่คุณก็ได้ที่ปรึกษาที่ดีคือพี่ชอน
ๆใช่ครับ ก็สบายใจขึ้นเยอะนะพอเป็นพี่ชอนเนี่ยเพราะว่าเราก็แบบปรึกษาอะไรเขาได้ตลอดอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ
พี่เขาให้คำแนะนำยังไงบ้าง
คือเวลาคือพี่เขาอะเป็นเหมือนอาจารย์สอนเกี่ยวกับละครเวทีอยู่แล้วเขาจบด้านนี้มาคือตอนนั้นล่าสุดผมก็ถามไปว่าเวลาเราแสดงเนี่ยคือเราก็ต้องตัดทุกอย่างที่เป็นแบบตัวเราออกไปเพื่อเข้าไปใน
ใช่
character เราตัดความกังวลที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยตอนเราเข้าบทเงี้ยครับ แล้วก็มีประสบการณ์หนึ่งตอนไป cast ที่เคยเล่าไปในไลฟ์
ใช่
ตอนนั้นเราไปลอง cast ด้วยกันแล้วคือเราก็จำบทมาอะไรมาแต่สุดท้ายแบบเราก็ improvise ไปแล้วมันก็เป็น moment ที่มันตลกอีก moment หนึ่งนะเราแบบ
เออ เออมันเหมือนดีเราก็เลยบอกเขาว่าเออเนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของเวลา
อ่า
acting อะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกัน
แล้วเราคือจากนายแบบด้วยมาเป็นนักแสดง
ใช่ครับก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆอย่างที่บอกไปก็คือเริ่มต้นคือเป็นประกวดไทยซูเปอร์โมเดลแล้วก็ ดันเป็นได้เป็นไทยซูเปอร์โมเดลตอนของ2024เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่น ซีรีส์
ซีรีส์
ครับก็
ถือว่าเป็นนักแสดงเรื่องแรกแล้วกัน
เป็นการเป็นนักแสดงเรื่องแรกอะไรเงี้ยครับก็
แล้วได้ไปอ่าน feedback ใน X ไหมคะว่า
ใช่ครับก็โอ้โห ผมกับน้องนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ
คือเราก็นั่งอ่านกันแล้วก็แล้วคือผมนั่งอ่านนะแล้วผมก็นอนอ่านขำอ่านแล้วก็ขำขำขำอะไรเงี้ยเขาก็แซวผมก็เห็นพี่ชอนไปตอบคอมเมนต์ตอบแล้วก็ส่งมีแมวไป2-3 นาทีที่แล้วตอนเย็นผมมาดูอีกทีก็เอ้ยยังส่งอีกส่งไม่หยุด
เนาะ เออ อ่า อ่า ใช่ อ่า
ผมก็งงเอ้ยพี่ชอนเล่นเอ็กทั้งวันเลยเหรอ
<laughs> คืออย่างนี้เราเป็นครั้งแรกแล้วกันที่เราได้เห็นคนเยอะขนาดนี้ใน X เราก็เลยพยายามที่จะ
ครับ
คุยกับเขาแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆเวลาเราได้คุยใช่ใช่
ใช่แล้วเราก็ติดแล้วทีนี้
เป็นอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
ใช่ครับเป็นมันหายเหงาด้วยแหละอันดับแรกแล้วก็
จริง
มันทำให้เรารู้ว่ามีคนที่เขา รอคอยที่จะเห็นผลงานของเราหรือว่ารอคอยได้ดูเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีค่านะสำหรับเราสองคนอืม
ใช่ครับ
แล้วหลายๆคนไปบอกว่าช่อง 7มาช้าแต่คือมาแล้วยืนกลาง
เอาเหรอใช่ใช่ก็เห็นนั้นเหมือนกันครับแต่คือผมเองก็ใหม่เหมือนกันอ่ะถูกไหมกับ BL ผมไม่แน่ใจว่ามันขนาดนั้นไหมแต่ว่าก็รับข้อดีๆเอาไว้แล้วกันฮะ
กับ character เขาบอกว่าชอบพี่ชอนปากแซบ
character ปากแซบใช่ไหมก็ดีแล้วก็ถ้าชอบก็เดี๋ยวจัดให้พูดเล่นพูดเล่นคือจริงๆแล้วเรารู้แหละว่าเราคุยได้แค่ไหนกับเขาอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะ โจ๊กอ่ะขำๆส่งไปส่งมาอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนคนนี้เขาจะเป็นคนนี่เขาเป็นคนตามใจไง
ก็คือบางคนเขาบอกให้เซลฟี่ผมก็เซลฟี่ไปอะไรเงี้ยครับคือก็ตลกดี <laughs> เห็นเขาแบบมาคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าใจชื้นนะรู้สึกว่า ดีใจที่มีคนมาแบบรักเราขนาดนี้อะ
อ่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกแรกเลยที่เจอกันเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมเจอน้องครั้งแรกตอนผมเป็นโค้ชอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าคือตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้คิดอะไรเนาะเพราะว่ามันมีหลายคนมากเนาะที่ประกวดตอนดีแลนด์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องโฟกัสว่าใคร stand out หรืออะไรตามแต่ที่คณะกรรมการใจนี่มาแต่ว่าได้มาเจอน้องจริงครั้งแรกตอนที่อยู่ที่ช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยากทำความรู้จักมากกว่านี้เพราะว่าแน่นอนแหละคนเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกอ่ะมันไม่รู้จะคุยอะไรหรอกเนาะดีแลนด์หมายถึงว่ามันไม่รู้ว่าเฮ้ยเออเราจะชวนคุยอะไรดียังไงดีคุณชอบเรื่องอะไรไม่ชอบเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุยกันก็อย่างที่น้องบอกเลยว่าพอเรารู้ว่าเราชอบอะไรเหมือนกันมันไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยมันก็สบายใจอืม
ครับ ใช่ใช่ ก็คุยกันแบบสบายใจแล้วครับมันไม่ต้องแบบพยายามไม่ต้องแบบพยายาม break the ice มันคือ break auto เลย
อ่า
ละลายเป็นน้ำไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
สบายสบาย
ความตามใจเขาเป็นยังไงบ้างที่ชอนบอกว่าเขาเป็นสายตามใจ
ใช่เขาตามใจก็เขาขำๆเขาไม่คิดอะไรเขาชิวๆไงเขาก็จะแบบว่าโอเคเวลาใครขอเซลฟี่ถามกินอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาก็รายงาน
ผม ก็กดเข้าไปใน
หมดทุกอย่าง
X แล้วก็กดกล้องแล้วก็ถ่ายเลย
รายงานทุกอย่าง
ก็อย่างนั้นเลยใช่ก็รายงานครับ
ใช่ใช่แต่เรามันรู้ทันแล้วไงเรามันแก่งานแล้วเรามันรู้ว่าอ่ะบางคนมาเนียนๆทำเป็นพูดอ้อมนู่นอ้อมนี่อยากขอนู่นอันนี่อ่ะฉันรู้ทันเธออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็แซวขำๆอะไรเงี้ยฮะเป็นสีสัน
รู้สึกว่าตอนนี้ชอนเหมือนมีมัมหมี่แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ
ประชากรมัมหมี่คุณก็มีอยู่
เค ดีครับ
ของดีแลนก็มี
ดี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 ครับก็ถือว่าเลี้ยงกันแบบ แซ่บๆแล้วกันนะเออเลี้ยงกันแบบมีสีสันในชีวิต
ใช่ ใช่เป็นสีสันชีวิตให้กัน
อืม
อย่างที่บอกว่าเราเคยเป็นอาจารย์มาก่อน
ใช่ครับ
ความน่ารักของน้องเนี่ยตัดเอที่เท่าไหร่ดีคะ
ตัดเอที่เท่าไหร่หรออืม
ผมว่า สอบ
ถ้า ให้ผมตัดเอที่เท่าไหร่
จริงๆมันก็ A อยู่แล้วอะ
โอ้โหโอเค โอเคโอเคงั้นไม่มีเลขแล้วกัน
อ่า
ไม่มีเลขแล้วกัน เรานี่มันนะ นะ ได้เรื่องอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้ว เลี้ยงโดยนี่แล้วกันครับโอเค
เรียกพี่ชอนครับ
โอเคครับโอเคครับโอเค
อ่ะสุดท้ายอ่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ทุกๆคนให้การตอบรับเราทั้งสองคนเป็นอย่างดีแล้วก็เรารู้สึกตื้นตันมากแล้วก็หวังว่าผลงานที่ออกมาและในอนาคตเรื่อยๆจะถูกใจแฟนๆทุกคนครับ
ครับก็เช่นกันครับหวังว่า ผลงานที่เราจะทำออกมาก็ถูกใจทุกคนครับจะทำอย่างเต็มที่นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวกันและกันได้ไหม
ครับผม
ก็ผมฝากพี่ชอนด้วยนะครับ คือเป็นเคอะไรนะ เค
หนวด
เคหนวด
โอเค
ฝากเคหนวดพี่ชอนคนนี้ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากดีแลนด้วยครับ หมาเด็กครับ
ผมยังไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรเขาไม่ได้บอกสายพันธุ์
เปอร์เซีย
เปอร์เซียก็ได้
เปอร์เซียแมวนะ
มันมีหมาพันธุ์เปอร์เซียด้วยผมเพิ่งไป search มา
จริงเหรอ
มีด้วย
จริงเหรอ
มีผมเคยเห็นเดี๋ยวลองไป search ดูดีกว่า
โอเคครับเพื่อความชัวร์
ไม่ชัวร์
โอ้โอเคครับ
อ่ะแล้วอย่างน้อยพี่ชอนฝากเนื้อฝากตัวกับดีแลนและดีแลนฝากเนื้อฝากตัว
ครับผม
ก็พี่ชอนครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับรับผมเป็นลูกศิษย์
โอเคครับ
ด้วยนะครับ
ครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวเหมือนกันครับ <laughs> ขอฝากตัวเป็นอาจารย์แล้วกันนะครับ
อ่า <laughs> ครับผม
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอินเสิร์ตนะ